Chegou a hora, solta o som.
โอเคนะขอกล่าวสวัสดีชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire กันด้วยนะ ครับ
Chegou a hora, solta o som.
วันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมอัปเดตของที่มาใหม่ใน Free Fire อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ เริ่มจากสิ่งสูงเกินก่อนเลยนะครับ ศูนย์ขั้นของสายเติมจะเป็นรถนะครับ สายฟรีเป็นรูป สายเติมสิบขั้นก็เป็นรูปนะครับ สิบห้าขั้นของ ของสายเติมจะเป็นอะไรไม่รู้นะ เป็นชุดนะ ชุดแบบนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้โหลดมา อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบนเนอร์นะ แล้วก็สองสายฟรีจะเป็นชุดอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้าสิบขั้นก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ มีทั้งหมด ห้าชิ้นนะ แล้วก็ปืนของสายเติมนะครับ แปดสิบขั้น ร้อยขั้นของสายฟรีก็จะเป็นเสื้อ สายเติมก็จะเป็นโบทนะครับ ร้อยสิบห้าขั้นก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับ ร้อยยี่สิบขั้นจะเป็น เอ็ม หกสิบ นะครับ ร้อยเท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้าขั้นจะเป็นแบนเนอร์ สายฟรีก็เป็นแบนเนอร์ แล้วก็ร้อยห้าสิบขั้นของสายเติมก็จะเป็นบ่อน้ำ คือกล่องศพนั่นแหละ ของสายเติมร้อยแปดสิบขั้นก็จะเป็นกระเป๋านะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้เลย แล้วก็สองร้อยขั้นของสายฟรีจะเป็นร่มนะครับ ของสายเติมก็จะเป็นหน้านี้นะ ตัวเสื้อประมาณนี้นะครับ โอเค ไปดูตรงนั้นต่อเลย อ่า กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมแบบของเก่ามา แต่อันใหม่ก็คือปืนนี้นะครับ ปืนแห่งแสงนะครับ status เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่านะครับ <coughs> มา เดี๋ยวเรามาดูท่าทางพิเศษกันเลยดีกว่า มาแบบนี้ชักปืนมายิงปึ้งปึ้งโอ้โห ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทันมาดูตอนมันมาเมื่อไหร่นะ ก็ประมาณนี้เวลหนึ่ง เป็น เอ็ม วี ห้า แล้วก็ล่มของมันนะครับ เวฟอนก็จะเป็นปืน แบบนี้ครับ เป็น damage สอง ลบแม็กหนึ่ง แล้วก็บวกแม่นหนึ่งนะครับ diamond ก็จะเป็นชุดกระต่ายหูกระต่าย เท่เลยทีเดียวนะครับ หินแปลงร่างเป็นปืน เอ็ม หนึ่งสี่ พวกฟีนิกซ์อะ อันแพงสุดก็พิมพ์สามหินเจ็ด น้อยลงมาก็ พิมพ์สองหินห้า อีกน้อยลงมาอีกก็เป็น พิมพ์สองหินห้า ประกาศสุดก็เป็นพิมพ์หนึ่งหินสามนะ ตู้โกไว้เป็นตู้ไวกิ้ง นะครับ แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ กิจกรรมนี้ก็ ผมเก็บหมดแล้วนะ เติมเงินก็รับเป็น เคนท่านะครับ แล้วก็เป็นเติมเพชรสี่เก้าเก้าเพชรก็จะได้รับเป็น คาตานะ แบบนี้นะครับ Green Angel นะ แล้วก็
นี่ก็เป็น skin ปืนที่ผมมารีวิววันนี้นะครับน้องๆอย่างกับมึงไม่กลัวกูอะ
โอเคครับ ก็อย่าไปสนใจคุณผู้ชม
อย่างกับมึงไม่กลัวกูอะไอ้เหี้ย แล้วเหมือนคุณไม่กวนผมอะ
โอเคนะครับ แล้วก็คู่หูนะ ถ้าเป็นคู่หูตัวใหม่เป็น ตัวหน้าเขาเลยนะ
ไม่ใช่ครับมีอีกตัวนึง
มี skill เป็น คูดาอาร์ติ skill ที่เป็นตัวละครสวมใส่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาสอนรับ เป็น
เดี๋ยว skill มันถูกหรือเปล่าไม่ใช่ว่าใช้ skill ตัวอื่นมาแทนสัตว์เลี้ยงตัวนั้นไม่ใช่เหรอ
ตัวละครนะครับ ก็จะเป็น เข้าไปเล่นนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนนะครับ หรือไม่ก็ กดแบบนี้เสียตังค์นะครับ เพื่อได้ชิ้นส่วนจะกดให้ดูเลย โอ้โห รอกดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ
É hora do show.
ซึ่งผมก็ได้อโลก แล้วก็
Fight, it's on sight. Taking a leap of faith, playing the game of life. Fire
โคโน่มาที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
surprise when we arrive, arise from
ก็ยังไม่เคยไปเล่นโคโน่ดูเลยครับ
Maverick masters that clean up disasters. You're nothing อย่าเชื่อ to these
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ
Stay lit from shadow casters.
ใส่ชุดอะไรดีคุณผู้ชม ผมอะไรดีนะ ชุดก็ไม่มีเยอะหรอก ใส่เป็นหน้ากากไฟหน้ากากน่าจะได้นะ แล้วก็เป็น ฉากอียิปต์ ฉากแบบนี้ก็เท่อยู่ไอ้สัส งั้นเราใส่เป็นฉากนี้เลยละกัน โอ้โห เฮ้ยแต่มันก็เข้ากับหน้ามันอยู่นะ จริงๆก็ใส่ เฮ้ยพูดเข้ากันอะ แต่แบบหน้ามันน่ากลัวเกินไป เออประมาณนี้เท่อยู่นะคุณผู้ชม
Looking past the war and all the
เฮ้ยแต่ถ้าใส่ผมขาวล่ะ
Battlefield of dreams full of teams wanna be the boss. Jump into a session is a lesson when lines across. I'm possible victory, unstoppable, probable, logical. Locking you with the view when we shoot.
ผมว่าใส่หมวกน่าจะเท่อยู่นะ
Yo, we taking this route. We small recoup. We can never hide the truth. We the leaders of this life. The heroes ready for the fight tonight.
โอเค
You'll do what it takes, what's at stake is fortune. It's beautiful place without a trace of greed.
อยู่ต้องเชิญครับผม
You need to escape.
เอาเป็นชุดเป็นยังไงดี แบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้เปิดตัวบ่อย ก็บ่อยอยู่แหละ โอเค ก็สำหรับ อี พีนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พีหน้า สวัสดีครับ